นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ระบุการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแรกจะเน้นไปที่งบประมาณของกระทรวงการคลัง วันที่สองเป็นเรื่องสังคม และวันที่สามเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ สิ่งที่อยากตั้งข้อสังเกตคืองบประมาณปีนี้เพิ่มขึ้นมากว่า สองแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยเฉพาะงบกลางเพิ่มมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท เพื่อรองรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท อีกทั้งยังมีการตั้งงบชดเชยเพื่อขาดดุลกว่า แปดแสน ล้านบาท ซึ่งถือเป็นเรื่องน่ากังวล ส่วนเงินใช้หนี้ให้กับภาครัฐมีการตั้งไว้ สี่แสน ล้านบาท แต่เป็นเงินต้นแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ที่เหลือเป็นดอกเบี้ย แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเกินเงินต้นแล้ว และยังมีปัญหาหนี้สาธารณะที่ใกล้จะชนเพดาน นายชัยชนะเชื่อว่าการพิจารณางบประมาณจะต้องผ่านความเห็นชอบ เพราะเป็นเรื่องที่จะต้องบริหารราชการแผ่นดิน และขอตั้งฉายางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ารัฐบาลนักวิ่งราวทรัพย์ เหตุผลเพราะกู้เงินเดือนหน้าโดยไม่กังวลถึงสถานการณ์ทางการคลัง แล้วเอาเงินที่กู้มาแจกประชาชน แล้วบอกว่าเป็นผลงานตัวเอง แบบนี้เรียกว่านักวิ่งราวทรัพย์ ทั้งนี้หากนายกรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากตำแหน่งในช่วงการพิจารณางบประมาณในวาระสองและสาม จะต้องดูกฎหมายว่าจะต้องให้รักษาการหรือไม่ แต่หากนายกลาออกก็จะต้องมีคนรักษาการต่อ งบก็จะเดินต่อไปได้
เราจะเห็นได้ว่าการตั้งงบประมาณรอบนี้นะครับงบประมาณเพิ่มขึ้นมาจากปีงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ย สองแสนสองหมื่น ล้าน ในส่วนของงบกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้าน แต่ก็คือว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เป็น มาเพื่อรองรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดให้เห็นว่า งบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ใน สองแสนสองหมื่น สองแสนสองหมื่น ล้านจากปีที่แล้วเนี่ยก็มาเพื่อรองรับ โครงการนี้หรือเปล่า เพราะเพิ่มในงบกลางนะครับ ส่วนปีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการตั้งงบชดเชยเพื่อขาดดุลเนี่ยที่จัดเก็บไม่ได้เนี่ย แปดแสนกว่าล้านบาท ซึ่งเป็นที่น่ากังวลของ ประเทศไทยเหมือนกัน เพราะว่าเกณฑ์ชดเชยรายได้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาไม่ให้เราเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้ของ Stability Ground Tax นะครับเขาห้ามเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้ของไทย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่น่ากังวลก็คือว่า ในส่วนของ เงินที่ใช้หนี้ให้กับภาครัฐเนี่ยเราตั้งไว้ สี่แสนล้านบาท เป็นเงินต้นแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็นดอกเบี้ยถึง สองแสนห้าหมื่น ล้าน จะได้เห็นว่าดอกเบี้ยเกินเงินต้นแล้ว แล้วก็ ดอกเบี้ยหนี้สาธารณะเนี่ย เขาห้ามเกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะนี้ความเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เรา เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า ถ้าเมื่อไหร่ครบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีลดความน่าเชื่อถือขึ้นนะครับ
ตรงนี้เรายังมั่นใจไหมคะว่าการพิจารณางบเนี่ยจะผ่านฉลุยท่ามกลางกระแสข่าวจะมีการยุบสภาจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเปล่า
ผมคิดว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยต้องผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น เรื่องที่ ต้องบริหารราชการแผ่นดินต้องมีงบประมาณแต่ว่าเราก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการทำงบประมาณที่ขาดดุลและเกินดุลอยู่เรื่อยเนี่ยอันนี้เป็นปัญหา ในการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นปัญหาของสถานการณ์คลังของประเทศในวันข้างหน้าหรือเปล่าเพราะเราขยายค่า จี ดี พี เพดานจาก สิบแปด ล้านเป็น สิบเก้า ล้านล้านล้านนะครับขณะนี้หนี้สาธารณะของเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเห็นได้ว่าเหลือแค่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะครบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลเหมือนกันนะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ตั้งแต่ มีการกระจายอำนาจมา สองห้าสี่สอง เนี่ยเราคาดหวังว่าจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับปีนี้ก็กลับแค่อยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอีกอันนี้ก็เป็นเป็นการสะท้อนว่า สิ่งที่รัฐบาลบอกว่า จะกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะให้จังหวัดจัดการตนเองก็กลับเหมือนเดิมอยู่กับที่นะครับ